แต่ถ้าแบบเอาอีนิกมามาเป็น sup สี่แล้วฟาร์มนี้อาจจะหยาบ ไอไอสก็ขออีนิกมากัน คือจริงๆ build ฟาร์มเลนแล้วก็ ออกเนโคโนมิคอนมาเร่งฟาร์มก็ได้เรื่องได้ราวนะ ประมาณนั้น ขอบคุณจูปิเตอร์ผมเอ็นเอ็ม support มา สี่สิบ ดาวผมขอบคุณครับ ออนอัดยับมาต่อฮะ ซอฟบัคเคิลพุ่งออกไปฮะมิโคโตะ สับทางด้านตัวของที่ซาเวตตายครับผมเรียบร้อยฮะ กดดันย้ำมันไปฮะ ซิลิเชนจับล็อกไว้ผม แล้วทอดดีดมาต่ออีกทีทางด้านตัวของไฮตายฮะ ฝั่งล่างนี้โดนไปหนักครับซิลิเชนจับล็อกไว้ไอชาร์ดบล็อกย้ำต่อที่ซาเวตตายฮะ ยังไม่เร็วหงนี่โดดหนีลำบากครับทอดเอาลันตัดเข้ามาฮะ ต่อยที่นั่นเคสคิวผม ต่อยย้ำต่อทางฝั่งเคสคิวตายผมแล้วนี่ครับดีโมเซลไดเข้ามาหาสามไอก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ สกอร์เป็นสองต่อสองครับ เข้ามาย้ำต่อฮะ สโนว์บอลไปโรลลิ่งทันเดอร์ผมตัวหมุนเยอะเหลือเกิน หมุนหมุนหมุนเอาไอชาร์ดบล็อกกันเองครับยังโค้งก็ไม่ได้อยู่หลุดออกขอบนอกครับผมชนยับไปไม่ได้เดินครับทางด้านโดของฝั่งนานะ แล้วทางด้านโดของทัสก็ตายด้วยเช่นกันแลกชีวิตกันไปสกอร์เป็นสามต่อสามครับ อัพอวาลานซ์นำนะฮะทางด้านไทยนี่ เอ็กโซซิฟครับ ฆ่าคนหรือเปล่าผมจับล็อกซิลิเชนไว้แล้ววาร์ปกลับไปได้ไหม เอฟ พี ซี วาร์ปกลับไม่ได้ฮะ ไปได้แค่ครึ่งแข้ง แม่สโนว์บอลชนเข้ามาทีสเวตเอาไปไอชาร์ดบล็อกออกขอบนอกไปฮะโรลลิ่งทันเดอร์ก็มาชนแจ๊บเหรอแจ๊บพยายามจะโยกหนีครับ ส่งเฟดหนืดไว้ ด้านแจ๊บสมโค้งหลบครับเยี่ยวตัวหลบไปแต่ดาวไนจะเข้ามาดาวเทลซันหรือเปล่าไอ้เบรดไฟไหม หาเหลี่ยมเป็นซิลิเชนจับล็อกต่อ ด้านนี้พ่นไปผมผิดเหลี่ยมนี่นะครับ เอฟ บี ซี เสียบสวมลีมานานไหมมีไปดิ้งไลท์อยู่ชนไปที่นาทีซาเวตทีซาเวตเจอดาวเทลไปดิ้งไลท์ไม่ทันผมแจ๊บแล้วสวมเข้าจิ้มใส่นั่นแจ๊บแจ๊บตายกับทีซาเวตครับ เขามากันสี่ เป็นสวอมเวฟฮะ สวอมเข้าจิ้มลงย้ำต่ออีกนะ ทางด้านนี้ครับผมชนอัดเข้าไว้ ทางฝั่งแจ๊บซิงไงตอนนี้ สวนมาเข้าจิ้มไปใส่แบ็คโฮจับร่วมมากันสามไว้ ไปโดนนั่นทัสแล้วทัสโดนเบลฟริกย้ำต่อหายตายฮะ ห้าต่อหกครับเงินนำอยู่หนึ่งเค Fnatic เคลือบ tower ไปก่อนเอ็กโซซิมปาดเข้ามาทางด้านโดของ Fnatic โรริงครับคูคูไว้ก่อนมิโคโตะสปอนเข้าเข้าไปที่ด้านของเดดโพเฟส ไอชาจะบล็อกหนึ่งไว้ ซิลิเชนจับล็อกคู่ไปฮะแล้วก็วิวโอวิเปิดมาต่ออีกไปที่ไกลผลักเข้าย้ำต่อรวบตึงกันไปทางเดินไฮกับมิโคโตะตายด้วยฮะไปคู่เลยครับ รวบวิโอวิได้สวยครับนั่นแจ๊บ โผล่มา เอ บี ซี ยังไงนานะเคลียร์ tower mid lane tier หนึ่งไปแล้ว ฝั่งด้านตัวของดีบนเซลก็เร่งฟ้าว่าเอาเรเดียน มีเฟซบุ๊กแล้วก็โซลิง วาร์ปลงมาล่างครับ ฟาร์มยังไม่ต่อกับนานะ โอ้ดาวเทลบลิงใส่เต็มแล้วไซเลนย้ำลงต่อแต่ไม่ช่วยเลยครับเอ็กโซซิซึมเปิดเข้ามาใส่ด้านดาวก็ไนท์ดาวก็ไนท์มีเอลเดอร์ดันฟอร์ครับโยกหลบนั่นโดของโรลลิ่งทันเดอร์ได้บ่าดูดท่อคู่มา อ่าด้านมิโคโตะครับโดนชิงดึงกันไปดาวก็ไนท์โดนทอสอัดเข้าไปต่อปิงไม่ได้ผมแล้วก็ตายครับเรียบร้อยไป อวาลานใช่ผมเคลียร์คลีไปก่อน ฝั่งด้านนี้ทรีซาเวทครับผมรอโดดผูกฮะ อีกวิหนึ่งสโนว์บอลเข้าไปกระโดดมายับต่อยรอบเจอไซเลนไปไอชาดึงจับรอบต่อสเปกเตอร์เปิดฮอนมาเก็บงานผมถึงด้านทรีซาเวทตายฮะ เพื่อนอยู่ไกลจัด อีลูมิเนตเวฟอัดเข้าไปนั่นดิโบเซล บานิงไลผลักต่อแจ๊บแจ๊บโดนไฮอ้อมมาวรพันธ์ต่อยแล้วก็แท็กทีมตี หนวดเน้น หนวดเน้นเรียบร้อยไปครับตรงนี้มีออสวอร์ด สกอร์เป็นเก้าต่อสิบ สิบ kill ของทีมบูมอีสปอร์ต ใส่หนักไปที่นั่นดีเจ ชิวแคลสสวัสดิ์บัคเคิลสายฟ้าพับมาพอดีครับเรียบร้อย เก้าต่อสิบเอ็ด เจอกันระหว่างทางผมบททางด้านแจ๊บตายไปครับแล้วก็ไหลต่อเนี่ยทรีซาเวตไม่รอด double kill ครับของไฮฮะ ช็อตเอาร้ายจับรวบตึงมาดีลีทถึงด้านไฮตายเหมือนกันดีเจ ซอนบัคเคิลครับติดไปที่สามไอครับแบล็คโคใส่เต็มแล้ว จะเข้าไปดาวเทลบาเจอไซเลนครับผมอ้าว พิลีพิไลโรลิ่งไปเจอด้านดีเจผมโยนขึ้นครับบินไปเลยจากพี่น้องเอาร้านต่อดีเจมาแบบนิ่งๆครับผม เอฟ พี ซี กระตกย้ำต่อแมวเฟรกครับผมจอมเนตี้ครับของนั่นนานะ โอ้ ดีเจ วรพันธ์ครับต่อยเคลียร์ไปเอาร้านคอร์สย้ำอีกทีดีลีทไฮอีกแล้ว โยกลงครับดีเจใจนิ่ง แล้วก็หยุดไปครับผมว้าบกลับไปได้หมดมีฮิวจากด้านแจ๊บผมจากวงนอกเปล่าเป็นฮิวสามใบฮะแล้วก็วิววิบขึงไว้ต่อใส่มิโคโตะมิโคโตะเจอซิงเชียนแล้วก็ ออกได้ปะออกไปได้ครับนานาโผล่มาไซเลนผมแล้วดูดเลือดค้างไว้เอ็กโซสวอตบัคเคิลได้ไหมชิวแคลสมาต่อทีสวอตบัคเคิลไปฮะแต่ดูดตามย้ำต่อครับนานะโซบายจับขึงกันไว้แล้วโดดตีมาผมถึงด้านทรีซาเวตฝ่ายนั้น เอฟ บี ซี เอฟ บี ซี เจอเผาเลือดไปดาวเดลซันยัดลงต่อที่นานะเล็มแนนไปแล้วก็ซิลิเชนจับล็อกต่อที่ดากอนไนท์ดากอนไนท์ละลายครับผมเจอครับเอ็กโซซิซึมจากทางฝั่งนานะเดดโพเบนดับเบิลคิวอันสต็อปเอเบิลสวอตบัคเคิลพุ่งใส่เลยฮะ โดนเอาลัดพอสครับผมดีลีทหรือเปล่าสิบเซลเผาชิลคลาสอยู่กับที่ผมเจอคลัมซิเนตจับล็อกไว้ อิลูมิเนตเวฟชาร์จเต็มข้อเล็มนั้นกระแทกเข้าไปครับผม ส่วนนั้นไฮก็จัดการสามไอตรงกลางไหมฮะ สามไอยังมีอันตีครับผมถึงด้านแบล็คโฮลไม่จ่ายรีโหลดมาพร้อมตรงกลางนี่โผล่ครับนานะ ทางด้านของ เอ บี ซี ต้องถอยไปก่อนครับดราก้อนไนท์ เอ็กโซซึมใส่ไป ดาวเทลทอนเปิดมาต่อวิววิฟเครื่องมาก่อนเล่นในวิววิฟแล้วแบ็คโคใส่เต็มแล้วครับจังหวะนี้แต่โรลลิ่งทันเดอร์หมดเข้ามายับเลยครับดิซิเบิลถึงสามไม้รัวๆสามไม้ตายไปก่อนครับวรพัฒน์ต่อยมาดอกนี้ผมเรียบร้อยหรือเปล่าแต่ได้ตัวของ เอ พี ซี กับไฮครับผมตายไปครับ ทางฝั่งนั้นนะผมเอ็กโซซิหมดแล้วนี้ดีเจวาร์ปกลับไปได้ผมตายสามทีม Fnatic ส่วนทางด้านบูมิสปอร์ตครับตายสองซึ่งต่อหนึ่งครับสวัสดิ์เข้าจิ้มเข้ามาใส่หน้าของเดนโพเปตเดนโพเปตจะรอดมาใส่โคดิสเบิลแนวหลังไปครับที่เดนสเปกเตอร์ที่มีเรเดียนนั่นเอง เลยสวอเวฟไปทาวเวอร์ทีหนึ่งมิดเลนแตกครับ กลับเข้าตีโรชานต่อหรือเปล่าโรชานนี่เลื่อนเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวอนบัคเคิล ไทนี่เอโคเซเบอร์แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นซินเวอร์เอ็ดครับปิดพาสซีฟ ไซเลนมาสาม บทเข้ามานานะอาจจะมาดูดเลือดค้างเน้นๆหรือเปล่าใส่คนขึ้นไว้ยังไงต่อ สวอนบัคเคิลจิ้มไปจะพอหรือเปล่าเลือดเลือดจะพอไหมเลือดไม่พอผมนานะตายไปฟรีๆครับผมและเอจินเป็นหัวหน้าดีโมเซลครับเจอสเปกเตอร์หัวหน้าสั่นผมสแนนเอจินขึ้นมาดีโมเซล ทีม Fnatic ลาโลชานแม่ดาวเดลซันยันลงต่อที่ดีเจเล็มนั้นมาซิลิเชนจับผูกคู่ไปแล้วอิงเซลระเบิดใส่ด้านทีซาเวตเอาหน้ามาแนบครับแล้วโรลลิ่งทันเดอร์ชนยับๆเรียบร้อยผมคิวลิสปีดด้านดีโมเซล ไอไอถอยเลยครับยาวๆส่วนมาโคพุ่งดักมาดอมาต่อที่ทางด้านสามไอเจอครับผมเข้าไปดาวก็เดินซันเต็มข้อผมที่สามไอเมลเฟล็กซ์ตันลงไว้อีกทีไอไอสไตล์ครับผมดับเบิลคิวด้าน ดีโมเซล เอลเดอร์ดันฟลอร์ดันเทลยันลงต่อสเปกเตอร์เปิดฮอนมาเลยครับผมใส่หนักให้สามใบครับตัดอีนิกมาได้ก่อน ด้านหลังนี่ทอดอวรัสเปิดไปสเปกเตอร์โดดใส่ไม่สนใจวีโอวิเปิดเข้ามาย้ำอีกที วีโอเว็บดึงกันไว้จะตามทันหรือเปล่านั่นทีมบูมิสปอร์ตครับ โรลลิ่งเดอร์มาดาวเดอร์ซันนำร่องไปชนไปที่นานะนานะตายครับไม่ดูดูดเลือดเลยฮะ เมกาคิวนั่นดิโมเซลชนเข้าย้ำต่อสวนเข้าไปดาเมจปิดถึงด้านจับไปได้ฮะมิโคโตะคิลลิ่งสปรี ซิลิกเชจับล็อกไว้ทอดเอารัดย้ำต่อแบล็คโฮใส่เต็มดาวเทลซันจากวงนอกไปครับผมแล้วทางด้านโอของสามไอครับโดนซ้อนเต็มๆมาเรียบร้อยครับกดฮอนมาไล่เก็บงานต่ออีกทีครับสเปกเตอร์นานาเอ็กโซซิเปิดย้ำมาบีคบีหมดลงไปแล้วเอาร้านไปผมก็ไม่โดนใครครับทางด้านดีเจเจอความพริ้วย้ำต่อ บูมิสปอร์ตรีกูไปดาวเดอร์ซันยันลงที่เดนโพเฟตวิววิฟขึงช่วยไว้ได้เปล่าเดนโพเฟตละลายครับผมเจอเดนมิโกโตะข้าไปโดนเล็บแนทถอยไปก่อนครับทางด้านทรีซาเวตแล้วตอนนี้ระเบิดไปอิงเซลครับหยุดนิ่งฮะไทนี่ไทนี่ได้กลิมเมอร์เคลือบไปจากด้านจับจับตายแล้วก็ด้านโอของฝั่งดีเจตายไปก่อนหน้าส่วนด้านทรีซาเวตผมถอยไปแล้วสามไอ้กราวจีจีครับทามมิ่งมันหลุดไปแล้วฮะ สติหลุดลอยครับผม โดนบทต่อเนื่องแล้วแตกพ่ายไปฮะในเกมแรกบูมิสปอร์ตก็ comeback กลับมาฮะ อดทนฟาวกันไปครับผมแล้วก็ได้ไปในแต้มนี้ครับสเปกเตอร์ หนึ่งศูนย์ครับผมนั่นบูมอีสปอร์ต ยี่สิบเก้าต่อสิบเก้าผม ตายไป ยาวๆแล้วครับทีม Fnatic ครับพอไหลก็ไหลยาวสามสิบนาทีจบเกม ดิโมเซลนี่เจ็ดศูนย์ครับสเปกเตอร์ไม่ตายสักตัวฮะสังเกตได้ครับผม รอเปิดฮอนมาจังหวะที่เพื่อนบวกนะแล้วก็ disable นะครับวงนอกเยอะเหมือนกันนะฮะ ในขณะเดียวกัน สาม ไอ ก็พยายามจะรวบตึงค่าแพงโกอยู่เรื่อยนะ แต่ก็เจอนี่ครับ หลายต่อหลายตัวเขาขึ้นเฟสเป็น บี เค บี หมดแล้วในช่วงท้ายเกมครับ